ป้าจะเอาพระเนี่ยคือลองยิงให้ทะลุอ่ะคือพระเป็นพระที่ สุดยอดของประเทศเลยนะ โอนมา อันนี้ของจริงแล้วนะขอเข้ามาบอกยัง ขอแล้วนะ เข้าไหม ไม่
ไม่เลย
บอกแต่ว่า
เข้า
สวัสดีครับวันนี้ผมพจน์ ท่าพระจันทร์นะครับตั้งใจมาทำคลิปนี้เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างรุนแรง นะครับเป็นคลิปที่เรียกว่า เอ่อ มีการทดลองนะครับว่าหลักของพุทธคุณเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ นำพระ นะครับที่เรียกว่า เอ่อสายเหนียวสายแคล้วคลาดนะครับมาทดลอง ยิงกัน นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมา ทดลองนะครับวันนี้ผมนำพระนะครับที่เรียกว่าผมเองก็เคารพและนับถือนะครับ เอ่ออาราธนาขอท่านนะครับนะเป็น เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับรวมถึงเอ่อเหรียญหล่อวัดราชบพิตรซึ่งมีพระมาปลุกเสกเนี่ย หมู่นะครับเป็นจำนวนเอ่อมากเลยนะครับเป็นพระที่เรียกว่าพิธีหลักของประเทศไทยเลยนะครับผมเสริมด้วยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงใส่เข้าไปในกล่องอีกอันหนึ่งด้วยนะครับอีกองค์หนึ่งด้วยนะครับนะคือผมจะนำพระในกล่องนี้ไปทดลองยิง ถ้ายิงไม่ออกยิงไม่ถูกยิงไม่เข้าอันนั้นคือสิ่งที่พุทธคุณจะเกิดขึ้นนะครับนะเพราะนั้นผมจะปิดกล่องแล้วนะครับขอกระดาษทิชชู่ลองหน่อยจะได้ไม่เคลื่อนกระดาษทิชชู่มั้งกูนะ อ่านะ ผมจะ ปิดเลยนะครับนี่ มาเดี๋ยวผมจะใช้กระดาษกาวแปะเลยนะครับ ผมจะนะครับอ่าเดี๋ยวนะ อ่ะขออีกแผ่นหนึ่งขอกระดาษแผ่น นะครับ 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 เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยละ วันนี้ป้าจะเอาพระเนี่ยเห็นปะลอง คือลองยิงให้ทะลุอ่ะ คือพระเป็นพระที่สุดยอดของประเทศเลยนะ เตรียมไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใจ เนี่ย เอาวะ
มันก็เสียได้แต่ไม่รู้มันเหนียวจริงเปล่า
อ๋อ คือถ้าเกิดเหนียวจริงยิงไม่ออก อันนั้นก็โชคดีเหมือนกันใช่ไหม ถือว่าพระก็มีพุทธคุณใช่ป่ะ อ่ะอย่างนั้นเราไปลองนะ
ใช่
โอเค เอามาจับมือ ปูนปูน เคยเข้ามาไหมเนี่ย เคยเข้ามาไหม นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้เลย ปื๊ด ขึ้นมานี่เลย โอ้โห เอามา เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เปลี่ยนใจไหม
ไม่
ไม่เหรอ จะได้รู้ใช่ไหม
รู้ว่า
อันนี้ อันนี้คือเหรียญนะ คุณปุณ
ทำไมเหนียวไม่รู้สึก
นะ นะ นะ
ถ้าพูดตรงๆ เราเนี่ยสิ่งนี้คือการนับถือเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ
ศรัทธา
มันอาจจะคนอื่นเห็นอาจจะมองว่าเราลบหลู่ในสิ่งที่เราศรัทธา แต่ว่าหนูเนี่ยโอเคหนูอายุยังน้อย มันก็อาจจะยังไม่รู้ถึงเรื่องขนาดแบบนั้น ในความคิดของหนูเนี่ยอ่ะมันเป็นยังไงมันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยอ่ะลุงก็อยากจะให้
พิสูจน์ใช่ไหม
ให้พิสูจน์ แต่จริง ๆแล้ว ถ้าเป็นคนอื่น หรือถ้าเป็นคนที่เข้าใจอธิบายแล้วเข้าใจได้ง่าย ลุงจะไม่ให้ใครทำมันถือว่าเป็นการลบหลู่ในสิ่งที่เราศรัทธา
ลบหลู่ เข้าใจนะ
โอเค เดี๋ยวไปในอุโมงค์ก็ได้ครับ
อ๋อ มันจะมีที่วางครับ
เอา เอาใช่ใช่
โอ้มาอาถ่ายไปทางนี้
เพราะข้างนอกไม่มีที่วาง
อ่าตอนนี้คุณปุณไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอันนี้นะ นะครับ เดี๋ยวจะลอง ตอนนี้เราเอ่อบอกกับคุณครูเรียบร้อยแล้วนะ ขออนุญาตคุณครูแล้ว คุณครูใจดี วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้นะครับ ได้ดูตรงส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาสกอตเทปมาแปะแล้วเดี๋ยวเราลองยิงกัน ใช้ปืนกระบอกนี้นะครับ ในการลองโดนไม่โดน ก็อยู่ที่ตาถั่วแล้วฮะ <laughs> ถ้าตาไม่ถั่วก็ยิงโดน <laughs> ตาตาถั่วยิงไม่โดน <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวพจน์ ท่าพระจันทร์พิสูจน์ครับวันนี้ มาแล้วมา
เอามานี่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ยกมาเลย
อ๋อได้ครับ
อุ๊ย
ครับอ่ะคุณปุณเอามา
การอยู่ใกล้กับ
แปะ ปุณมา เอามา ยิงไม่ถูกเม็ดเลย เอานะคุณ อันนี้ของจริงแล้วนะ อันนี้ของจริงแล้วนะ คุณปูน ขอเข้ามาท่านด้วย
ฮะ
นั่งคุกเข่าขอเข้ามาท่าน ขอเข้ามาบอกยัง บอกแล้วนะ โอเค ไป อ่ามายืนตรงนี้ ด้านหลัง เอานะ ได้ครับ
น่าจะโดนนะ
โอ้ปูน เฮ้ยปาฏิหาริย์ เข้าไหม
ไม่ใช่แต่ว่า
โหลดโหลด
เข้า
โดนไหมครับครูครับโอ
โดนครับโดนครับ
้
อยากดูอะ
เหรอ โอ้โห โอ้โห แตกเลยคุณดูดิ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอก ขอบพระคุณคุณครูกันเร็ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไปดูสิเป็นไงบ้าง ใจไม่ดีเลย รู้สึกว่า ปาไม่กล้ายิงนัดที่สองเลยอ่ะ เอามา มานั่งคุยกันหน่อย เอา เก้าอี้มาสองตัว
จะตั้ง
โอเค ตั้ง ตั้งหลักตั้งกล้องใหม่ อันนี้ก็ โห ดู อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิด เห็นไหม คุณปุณ ทำไมป้าไม่ยิงนัดที่สองรู้ป่ะ แล้วก็ไม่ยิงนัดที่สาม
เพราะว่า
ใจไม่ดีเลย ถ้ารู้อย่างนี้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่ทำดีกว่า ถูกไหม เนาะ เนี่ยมัน มันเกิดความเสียหายจริงๆ ถูกป่ะ ป้าไม่กล้ายิงนัดที่สองเลย นัดแรกโดนมันก็
ถูกใจ
อืม มันแรงมากคุณคุณ นี่มันเหล็กนะ ทะลุอย่างนี้เลย ทะลุ เห็นไหม เอามา เสียใจไหม เสียใจไหม ตารู้สึกเสียใจมากเลย นึกออกไหม จากวันนี้ไป จะไม่มีอย่างนี้ เป็นครั้งที่สอง โอเคปะ โอเคนะ นี่คือสัญญาลูกผู้ชายนะ เราจะไม่ทดลองอะไรกันแบบนี้อีก ถูกไหม เข้าใจนะ เราจะไม่พิสูจน์อะไรในเรื่องของทำให้เรารู้สึกว่าลบหลู่พระ ไม่เคารพ นึกออกไหม เนาะ เพราะว่าวันนี้มันเสียหายไปแล้ว นึกออกไหม เอานะ โอเคป่ะ จับมือนะ โอเค เอามา เดี๋ยวแกะดูกันนะ โอเค ใจลึกๆคิดว่าจะไม่เข้าไหม
ไม่เข้า
คิดว่าจะไม่ออกไม่เข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม
ยัง
แต่ปุนปุนจำป้าไว้นะ อะไรก็เข้าลูก ถ้าเราไม่ศรัทธา ทำไมป้าถึงทำคลิปนี้รู้ไหม เพราะว่าป้าอยากสอนปุนปุนว่าสิ่งอะไรที่เราไม่ควรทำเนี่ย เราอ่ะไม่ควร นึกออกไหม นะ เอานะ อ่ะ วันนี้ปุนปุนได้รับความรู้ความเข้าใจที่ดีแล้วนะ นะ เอามา
อ้าวคุณไปไหนอะ
เสร็จแล้ว อ่ะ มา วันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แรงศรัทธาของตัวผม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสำหรับผมเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะ เอ่อ นำพระไปทดลองยิงได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเลยนะครับ อยากจะบอกกับลูกๆนะครับ โดยเฉพาะน้องปุณนะ วันนี้เราจะมาดูน้องปุณซิว่าเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับ การทดลองการทำแบบนี้โดยที่เขาไม่รู้เลย อันนี้คือ จอลลี่แบร์นะครับนะ เราดูซิว่าวันนี้เนี่ย ไม่ได้เคาะสนิมมาหลายปีจะยิงถูกไหม จริงๆแล้วไม่นะฮะ มันเป็น นะครับ นี่ แล้วเราก็จะระบายสีเขียว นี่ แล้วเราก็จะกากบาทข้างหลัง เพื่อทำตรงนี้ เพราะไม่งั้นหยิบผิดกล่องนี่ เอามา เรียบร้อยแล้ว นี่อะไรอะลูก
อนาคต
อะไรนะ
คือ
โค้กอะไรอะ โค้กเจลลี่ อันนี้เอ่อเป็น เจลลี่นะครับนะครับสิ่งที่ป๊าทำอยากสอนให้ปุณปุณรู้ว่า ของอะไรที่มันควรลองอ่ะเราควรลอง ของอะไรที่มันไม่ควรลองอ่ะ เราอย่าไปลองเรายิงไปแล้วอ่ะ ไม่ออกหรือยิงไปแล้วออกอ่ะ ทุกอย่างเกิดความเสียหายหมดพระก็เสียหายความรู้สึกเราก็เสียหาย ความรู้สึกคืออะไร ใจเราไงจิตใจเราไงจิตใจเรามันลดหดหู่เห็นไหมเราเอาศรัทธาเรามาเป็นเครื่องเครื่องเล่นอ่ะแต่วันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเราไปลองอย่างนั้นแล้วเราผิดอ่ะเราจะผิดไปทั้งชีวิตเลยลูกเข้าใจนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขอบคุณคุณครูด้วย นะเพราะว่าป๊าเนี่ยไปบอกคุณครูแล้วขอคุณครูทำถ้าเป็นปกติอ่ะเขาห้ามทำเด็ดขาด นึกออกไหมแล้วปุณปุณจะได้รู้ ไอ้สิ่งที่ปุณปุณทำไอ้สิ่งที่ปุณปุณ คิดเนี่ยบางครั้งเราต้องยับยั้งชั่งใจด้วย นะโอเคนะ โอเคป่ะ โอเคนะเห็นป่ะเห็นป่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราลบหลู่สิ่งที่เราศรัทธาเนี่ยความรู้สึกเรามันเป็นที่ตั้งเบอร์หนึ่งนะครับแต่สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งเครื่องเตือนใจว่าเฮ้ยเราอยู่ในหลักของพระธรรมคำสั่งสอนนะหลักเนี้ยมันมันคนละส่วนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบหลู่อะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีเหตุผลตรงนั้นนะครับนะเหตุผลที่เป็นหลักความเป็นจริงไม่ต้องทดสอบไม่ต้องทดลองนะครับถ้าเมื่อไหร่ทดลองกับสิ่งที่เราศรัทธาผมว่าแย่ นะ คิดอีกได้ไหม วันนี้โอเคนะโอเคป่ะแล้วเมื่อกี้ยิงปืนสนุกไหม ยิงไหม ยิงไหมเดี๋ยวยิงอีกสักสอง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 ลูกแล้วกันนะ โอเคนะ โอเคอ่ามาวันนี้ก็ได้ทั้งเอ่อสนุกนะแล้วก็ได้ข้อคิดด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสร้างประโยชน์ให้กับ มุมมองของหลายๆคนที่อยากจะลองอยากจะทดลองนะครับ ผ่านไปแล้วมันดึงกลับไม่ได้แล้วหลายๆครั้งที่ผมเห็นหลายๆคลิปที่ออกมาแล้วก็มีการทดลองยิง นะครับกับวัตถุมงคลต่างๆอันนั้นเนี่ยคือเครื่องสะเทือนใจผมเลย นะจากจากเหตุการณ์ที่ ประสบการณ์ของตัวป๊าเนี่ย คุณคุณรู้ไหมว่าเพื่อนป๊าเนี่ยเคยไปยิงพระแท้ๆที่ที่ซื้อมามีราคาสูงๆเนี่ยแต่ว่าความคึกคะนองหรือว่าอยากรู้อยากเห็นว่าเออองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมองค์นี้เหนียวจริงไหมองค์นี้แคล้วคลาดจริงไหมยิงไปผมบอกไปเลยว่าเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานยิงกระเด็นเลยซวยทั้งปีเลยจนต้องไปบวช เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอย่างที่คุณปุณอาจจะยังเด็กก็ยังไม่คิดว่าเฮ้ยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเรื่องจริง เอ่อเรื่อง ความรู้สึกมันเป็นเรื่องจริงเราต้องลบหลู่ศรัทธาไม่ได้วันนี้ปุณปุณ เอ่อทำคลิปนี้คุณคุณได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ได้รับการสั่งสอนและ ได้ความสนุก
อือหือวันนี้ก็ได้ยิงปืนด้วยก็สนุกใช่ไหมใช่ไหมเนาะต้องแต่เมื่อไหร่ที่เราจะยิงเราจะต้องมีคนควบคุมนะอย่างคุณครูอยู่ข้างๆนะนึกออกไหมเราถึงจะ ยิงได้เราถึงจะ เอ่อทำให้เรามีความชำนาญถึงจะต่อเนื่องได้นึกออกไหมต้องมีความรู้นะความสามารถนะโอเคเอามา เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตขอบคุณคุณครูคุณคุณต้องขอบพระคุณคุณครูนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนะอ่ะโอเค อ่ะวันนี้ผมอยู่ที่สนาม กองปราบนะครับซอยโชคชัยสี่นะครับนะสนาม
สังกุลสวัสดิ์ สังกุลสวัสดิ์มงคลครับ
ได้ครับนะอยู่ที่กับคุณครูนพ
ใช่
นะครับนะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณครูนพนะครับ
ครับผม
นะครับนะก็ต้องขอบพระคุณด้วยถ้าเป็นปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะทดลองแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าทางครูนพเนี่ยแจ้งไว้ก่อนเลยล่วงหน้าแต่วันนี้เนี่ยผมเอ่อถอยหลังมาคุยเบื้องหลังเพื่ออยากจะเอ่อเป็นคลิปที่สอนให้น้องๆทุกคนนะครับหรือว่ารวมถึงน้องปุนปุนด้วยให้เกิดความรู้สึกสะท้อนเข้าในสิ่งที่ทำแล้วเกิด
ครับ
ความผิดพลาดนะยับยั้งชั่งใจในการคิดในการอ่านนะครับนะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณนพมากๆนะครับนะ
ครับครับไม่เป็นไรครับยินดี
คุณปุณขอบพระคุณนะครับนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ อ้าวเอายังไง
เอาไปดูเอาไปดูได้
แสดงว่ามันเตี้ย โอเคยัง อ่าสีแดงๆนู้นนะอ่าไป โอเคเรียบร้อย
ใกล้ๆ
เอาใหม่ดึงใหม่ ยืนให้มันดีพันท้ายเข้าร่องไหลปืนมันไม่ได้ถีบเราขนาดนั้นกระสุนมันเล็กนิดเดียวไป อืม อ่า ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะสูงไปอย่างงี้ใช่ไหมให้สูงข้างมันเสมออย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาแต่เราก็ยิงโอเคไหมเนี่ยมันก็อยู่ เอาเป้าใกล้ๆนี้มองเอาเป้าใกล้ๆนี้อ่ะเล็งตรงหน้าอกอ่ะเป้าใกล้ๆนี้อ่ะเป้าสิบเมตรพอ
ผลตรงมือนิ่งแล้วค่อยเหนี่ยวหรอก ใช่ไหม
อ่ายิงได้อีกมองศูนย์ เรายิงไปชั่วศูนย์ว่ามันอยู่ตรงไหน มองไม่แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่า นั้นหลักการมันพูดอยู่เลยว่าโฟกัสจุดที่ชัดที่สุด ปืนต้องมาที่ศูนย์หน้าอยู่แล้ว ยิงไปที่ศูนย์ถูก แต่เราต้องเห็นทั้งศูนย์หลังแล้วก็เป้าหมายแต่มันจะไม่ชัด